สนยุกต์เผยถึงความรู้สึกหลังได้เห็นความเหนียวแน่นของแฟนๆ ตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมา ล่าสุดได้กลับไปที่ประเทศจีนอีกครั้ง แฟนๆ ก็ยังคงมาหา เอาดอกไม้มาให้ มารับที่สนามบิน ถือป้ายต้อนรับ ซึ่งวันที่ได้ไปโชว์ตัว บอกเซอร์ไพรส์มากที่เขามาดูกันเยอะมาก มีคนรู้จักและตะโกนเรียกชื่อ ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ
เหนียวแน่นมาก คือเขาตามผมตั้งแต่ละครเรื่องแรกอะ
อืม
ผมไปรอบนี้ที่กรุงปักกิ่ง คือเขามาตามที่สนามบินเหมือนเดิม มาต้อนรับถือป้ายเอาดอกไม้มาให้นะครับ แล้วก็แบบวันงานโชว์เนี่ย ผมบอกเลยว่าประหลาดใจมากแบบเซอร์ไพรส์มากที่ว่าเฮ้ยเขามาดูโชว์เราเยอะขนาดเนี้ยผมมีมีโชว์อ่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่นั่นนะครับ คนรู้จักเราเยอะมากนะฮะ แล้วก็ตะโกนชื่อเราถือป้ายเราอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้เขายังรักเราเหมือนเดิมยังรู้จักเราเหมือนเดิมแบบอบอุ่นมากครับ บอกว่าเอ่อเกินเกินความคาดหมายดีกว่า
อืม
มากๆนะฮะผมว่าแบบน่าจะมีแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์จากจากที่ผมคาดหวังนะ ใช่ใช่เพราะมันเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆครับใจฟูใจฟูมากมีคนมีแฟนคลับเหมือนจะซื้อลาบูบูมาให้แต่ผมแบบเหมือนเขาเข้ามาไม่ถึงไม่ถึงผมอะผมเห็นแล้วแหละแต่เข้ามาไม่ถึงผมด้วยอะไรเงี้ยเออน่ารักดีเป็นเหมือนวันแรกเลยเหมือนวันแรกที่เจอกันเขาก็แบบเขาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมเอาจริงมีแค่คนเดียวผมก็ดีใจแล้วที่แบบเห็นเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็แบบเราเป็นกำลังใจทำให้เขาอ่าเติบโตได้อย่างเงี้ยแค่นี้ผมก็ดีใจมากนะครับ อันนี้ยังไม่ได้มีโปรเจกต์นะครับยังไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าทางแฟนคลับจีนเนี้ยเรียกร้องเยอะมาก อยากให้แบบไปจัดที่นู่นอะไรเงี้ยครับผมจริงๆแฟนคลับไทยก็เรียกร้องนะบอกเมื่อไหร่อยากอยาก
น่าจะมีสักครั้งนะ
อย่างปกติอะวันเกิดผมเนี่ยผมจะมีแบบพาไปทำบุญอะไรเงี้ยแต่ว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำไม่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีนี้คงมีแหละครับคงแบบพากันไปทำบุญกัน
สนเผยว่าความรักจากแฟนๆ ทำให้เจ้าตัวรู้สึกว่า สิบ กว่าปีในการทำงานที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ดีใจที่มีคนเห็นคุณค่าในตัวเรา เลยคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้จัดแฟนมีตในปีหน้า เพราะแฟนๆ เรียกร้องกันมาเยอะมาก